สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
ประธานบอร์ดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ลงพื้นที่ อย่างเร่งด่วนเตรียมความพร้อมพื้นที่ใหม่ รองรับส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าคู่ใหม่ในไทยภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ วันที่ 1 มิถุนายน 2568 รองศาสตราจารย์ดร.เจตโทนวนิก ประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายภัทรคำพิทักษ์ กรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย นางจงกลนีแก้วสด รองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย รักษาการแทน ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย นายสัตวแพทย์วันชัยตันวัฒนารองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย และนายสุทัศน์สุทธิวงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพัฒนากายภาพ และจัดการสิ่งแวดล้อมรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักพัฒนา กายภาพและจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมพื้นที่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ เป็นการเร่งด่วนสำหรับการเตรียมความพร้อมในด้านส่วนจัดแสดงเพื่อต้อนรับหมีแพนด้าคู่ใหม่ในไทย หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้กล่าวในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบรอบ 50 ปีเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาเรื่องที่จะนำหมีแพนด้ามาไทยภายในสิ้นปีนี้ และในวันนี้รองศาสตราจารย์ดร.เจตได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนที่เฝ้าติดตามความคืบหน้าในการเตรียมความพร้อมรับหมีแพนด้าคู่ใหม่ โดยกล่าวว่าองค์การสวนสัตว์ได้รับมอบหมายอยู่แต่เดิมเรื่องของแพนด้าทางท่านนายกรัฐมนตรีได้ปรารภตอนหนึ่งว่าในตอนสิ้นปีนี้จะได้มีหมีแพนด้ายักษ์คู่ใหม่มาแทนช่วงหลินหุ้ยซึ่งเคยมีที่ประเทศไทยในฐานะทูตสันถวไมตรีหมีแพนด้าช่วงหลินหุ้ยหลังจากนั้นก็มีลูกหลินปิงซึ่งได้ดำเนินการตามระเบียบวิธีของประเทศจีนทุกประการจนกระทั่งช่วงหลินหุ้ยได้เสียชีวิตไปส่วนหลินปิงยังมีชีวิตอยู่ภายใต้การดูแลตามปกติที่ประเทศจีน ดำเนินการตามธรรมดากับบรรดาทั่วไป เนื่องจากว่าในตอนที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งได้มีการพูดคุยกับทางประเทศจีน จะมอบแพนด้ายักษ์คู่ใหม่ให้กับไทยพอนายกนางสาวแพทองธารมารับตำแหน่งก็ได้พูดคุยกับท่านประธานาธิบดีจีนทางจีนก็รับปากที่จะมอบแพนด้ายักษ์คู่ใหม่ ให้กับทางประเทศไทยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้รับมอบหมายเช่นเดิม ให้ดูส่วนจัดแสดงตามความเหมาะสม เพื่อที่จะดำเนินการในการรองรับการมาอยู่ที่ประเทศไทยได้เริ่มดำเนินการมีทั้งส่วนที่พิจารณาในเรื่องของการออกแบบเตรียมการไว้เพื่อรอถ้าหากว่ามาได้จริงเราก็สามารถที่จะพัฒนาแบบลงสู่การก่อสร้างต่อไป รองศาสตราจารย์ดร.เจตกล่าวอีกว่า ส่วนงบประมาณที่ขอในส่วนของงบกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ที่ 110 ล้านบาทสำหรับการก่อสร้างส่วนจัดแสดงใหม่กว้างกว่าเดิมดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิมแล้ว ก็ต้องสอดรับกันกับการจัดแสดงสัตว์ในสวนสัตว์รูปแบบใหม่ ก็คือให้สัตว์ได้อยู่ในสภาพที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้สัตว์มีพื้นที่ในการอยู่กินทำกิจกรรมมีคุณภาพชีวิตสอดรับกันกับลักษณะตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุด สำหรับสวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัยมุ่งมั่น ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ กล่าวว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมที่จะดำเนินการตามข้อสั่งการของรัฐบาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ต่อไปทางด้านสัตวแพทย์หญิงกนิกา จันทรังสีหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์กล่าวว่า ในเรื่องส่วนจัดแสดงหมีแพนด้านั้นขอเน้นในเรื่องของมาตรฐานด้านสวัสดิภาพสัตว์อย่างเหมาะสม เป็นอันดับแรก และต้องให้ดีกว่าเดิมอีกด้วย ทั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารจัดการเพื่อรองรับสัตว์ชนิดใหม่ ให้อยู่ภายใต้การดูแลตามมาตรฐานด้านสวัสดิภาพสัตว์อย่างเหมาะสม ต่อไป
เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม